เป็นเรื่องอีกแล้วนะครับหลังแมทธิวดีนเป็นพิธีกรงานอีเวนต์แต่ไม่เอ่ยถึงตำแหน่งแอนโทเนียโพซิ้ว
เซตที่ 4 ครับ Color of Runway ครับนำโดยคุณแอนโทเนียโพซิ้วนะครับ จะมาเดินอย่างสวยงามครับ สร้างสีสันครับใน Color of Runway ครับ
บางคนเขาถือนะครับเรื่องแบบนี้ด้านแม่ปุ้ยฟาดเป็นเรื่องที่ไม่ควรพลาดส่วนด้านณวัฒน์บอกไม่เกี่ยว อยู่ดีๆทัวร์ก็ไปลงสับเละแมทธิวดีนที่รับหน้าที่พิธีกรงานอีเวนต์มีดาราและอินฟลูเอนเซอร์มากมายชาวเน็ตสงสัยนะครับว่าทำไมประกาศชื่อและตำแหน่งทุกคนยกเว้นแอนโทเนียโพซิ้วรองอันดับ1 Miss Universe 2023 และเจ้าของตำแหน่ง Miss Universe Thailand 2023 พูดแค่ชื่อเท่านั้นอ้าวแบบนี้ก็เป็นเรื่องสิครับ
เซตที่ 4 ครับ Color of Runway ครับนำโดยคุณแอนโทเนียโพซิ้วนะครับ จะมาเดินอย่างสวยงามครับ สร้างสีสันครับใน Color of Runway ครับ นั่นคือเซตที่ 4 ของเราครับ และนอกจากนี้ฮะยังคงมีนางแบบแล้วก็นายแบบอีกหลายท่านนะครับที่ให้เกียรติมาเดินกับเราในวันนี้ครับ
เป็นเรื่องแบบนี้หลายคนวิจารณ์ในทำนองไม่เป็นมืออาชีพเอาซะเลยและยังโยงไปว่าเพราะแมทธิวคือพิธีกรของเวทีฝั่งตรงข้ามด้วยหรือไม่เป็นเรื่องเข้าไปอีกแบบนี้ งานนี้แม่ปุ้ย TPN คุณแม่ฝั่ง MUT ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นฟาดเบาๆนะครับว่าอันนี้รู้สึกว่าไม่สมควรเลยค่ะยังไงการกล่าวถึงตำแหน่งเป็นเรื่องที่ไม่ควรพลาดค่ะ ยังไม่จบนะครับด้านณวัฒน์ อิสระไกรศีลเจ้าของเวทีมิสแกรนด์ก็ออกมาเคลียร์เช่นกันนะครับว่าจะไม่พูดก็เรื่องของเขาถ้ามีอย่างนี้ก็เป็นสิทธิ์บางอย่างนะไม่ใช่คนเราไปทำอะไรแล้วจะต้องทำได้ทุกอย่างแล้วได้ข่าวว่าเขาก็แจ้งเจ้าของงานแล้วว่าเขาสะดวกแบบนี้ก็น่าจะเคารพความสะดวกซึ่งกันและกันถ้าไม่ชอบวันหลังก็ไม่ต้องเอาไปเป็นพิธีกรจบ
จะไม่พูดก็เรื่องของเขา ตำแหน่งวันหลังก็ ถ้าเกิดสมมุติว่ามี อย่างเงี้ยก็ มันก็เป็นสิทธิ์บางอย่างแหละนะ ไม่ใช่หมายความว่าคนเราจะไปทำอะไรแล้วจะต้องแบบทำได้ทุกอย่างอะไรเงี้ย แล้วได้ข่าวว่าเขาก็แจ้งแล้วว่า เขาแจ้งเจ้าของงานแล้วว่าเขาสะดวกแบบนี้ เนี่ยฮะก็น่าจะเคารพความสะดวกซึ่งกันและกันเนาะ ถ้าไม่ชอบก็วันหลังก็ไม่ต้องเอาไปเป็นพิธีกรถ้ามีอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องเอาไปเป็นจบ
และเมื่อมีคนเข้ามาถามว่าบอสไม่ให้แมทธิวพูดหรอเจ้าตัวก็ตอบว่าใครจะไปบ้าขนาดนั้นผมสั่งแมทธิวได้ด้วยหรอ
บอสไม่ให้แมทธิวพูดถึงว่า ใครจะไปบ้าขนาดนั้น ผมสั่งแมทธิวได้ด้วยเหรอแมทธิวเขามี royalty ด้วยตัวเขาเองผมว่านะ
ล่าสุดนะครับทุกคนทางผู้จัดงานก็ออกมายืนยันนะครับว่าในสคริปต์เนี่ยมีตำแหน่งของแอนโทเนียครบนะครับตอนซ้อมเนี่ยแมทธิวก็พูดตำแหน่งของแอนโทเนียตามปกติและไม่ได้แจ้งว่าไม่สะดวกพูดจุดไหนเลยเหตุเนี่ยนะครับน่าจะมาจากจังหวะต่อเนื่องของการทำงานสดหรือเปล่าอาจจะทำให้เสียจังหวะไปพักหนึ่งก็เป็นได้แม่เป็นเรื่องแบบนี้รอแมทธิวดีนออกมาชี้แจงก็แล้วกันนะครับทุกคน